ของป๋าให้ลูกน้องรับไหมฮะ
พูดอย่างนี้ก็รู้กันหมดเลยครับ
ป๋าหลับตาข้างหนึ่งหรือเปล่า
ที่มานั่งอยู่ที่ผมก็รับฝิ่นอยู่นะตอนเนี้ย
ก็ใช่ตามหลักตามหลักการก็ใช่
ใช่ไหม
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss
วันนี้ป๋าได้ได้กลับมานั่งจัดรายการเป็นดีเจครั้งเมื่อก่อนป๋าอยู่ชิว
ครับ
ใช่
ตอนนั้นคือป๋าจัดเรื่องหนังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเออใช่
กับพี่โต้ง
ชิวชวนชม
อ่าพี่ก๊อฟโย่ง
แล้วป๋าก็จะไม่ค่อยเต็มที่กับการจัดเท่าไหร่เพราะว่าจะไปนั่งอยู่ตรงคอกชิว
เตรียมงานเดี๋ยว production เหรอฮะ
บางทีบางวันก็เจ็ดใบ
เจ็ดใบนี้ไม่ใช่กระท่อมนะ
ก่อนที่จะมีบีมพลังใบ
แดดจ๋าป่ามาแล้วครับผม
วันนี้ประเด็นแรกจะมาคุยกันถึงเรื่องเงินเดือนครับป๋าเราจะสตาร์ทเงินเดือน หมื่นห้าพัน ไปถึงเมื่อไหร่ บางคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าบางที่ไม่ถึง หมื่นห้าพัน ด้วยซ้ำบางที่บอก หมื่นสามพัน บางที่บอกได้หมื่นหนึ่งก็หรูแล้ว แต่เร็วๆนี้ก็มีงานวิจัยบอกว่า หมื่นห้าพัน ใช้ประหยัดประหยัดเนี่ยเหลือได้ครับป๋าครับค่าอาหาร หกสิบห้า บาทต่อมื้อ
อืมรวมต่อเดือนก็จะประมาณ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท
ใช่ให้ค่ากาแฟด้วย สี่สิบ บาทต่อวัน ค่าน้ำไฟประมาณ หกร้อย บาท อันนี้นะในกรณีที่อยู่หอหอ
อ๋ออันนี้ก็แบบอยู่คนเดียวจริงๆ
ใช่อยู่คนเดียวแล้ว
ตอนกลางวันไม่อยู่บ้านเลยอ่ะ
ใช่ ค่าหอนี่ประมาณให้ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน
ต้องนอกเมืองหน่อยไหม
เออ
แต่ต้องเสียค่ารถประมาณวันละสามร้อยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะมันไกล
เข้าเมือง
ไกลใช่ไหมแต่นี่เขาตีเป็นค่าน้ำมัน คนคนนี้มีรถจักรยานยนต์นะเขาตีค่าน้ำมันรถมอไซค์เนี่ยประมาณร้อยบาทต่อสัปดาห์
โอ้ได้เหรอ
อันนี้เป็น
บ้านไกลไม่ได้หรอกร้อยอ่ะไม่ได้
นี่ก็เป็นเงื่อนไข
สัปดาห์ละร้อย
เริ่มไม่ได้แล้ว มีค่าซักผ้าให้ด้วย ซักผ้าหยอดเหรียญฮะสี่สิบบาทต่อสัปดาห์ เฉลี่ยแล้วรวมๆน่าจะประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นสามพัน เหลือเงินเก็บประมาณเนี่ยครับพันถึงสองพันบาท
นี่ไม่ได้เติมเงินมือถือด้วยเนี่ย
เออไม่มีค่าโทรศัพท์
เอ๊ค่าหน่งค่าเน็ตอะไรไม่มีเลย
คือคือผมมองอย่างนี้ฮะ มันขึ้นอยู่กับอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เอาเรื่องค่าใช้จ่ายก่อนถามว่า หมื่นห้าหมื่นหกอยู่ได้ไหมต่อเดือน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีไลฟ์สไตล์ยังไงและเราอยู่ที่ไหน
ครับ
ผมว่าอยู่ในกรุงเทพ
อืม
ผมว่าก็ไม่ง่าย
ไม่ง่าย
นะฮะเพราะว่าค่าเช่าที่พักราคาแบบนี้ก็อาจจะต้องอยู่ชานเมืองหน่อยเมื่ออยู่ชานเมือง
ไม่ง่ายเลย
ถ้าเข้ามาทำงานกลางเมืองก็ค่ารถมันก็จะต้องแพงใช่ มันก็อาจจะอยู่ยาก
อืม
แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วมีไลฟ์สไตล์แบบที่ไม่ได้ฟู่ฟ้ามาก
ครับ
เผลอๆก็อาจจะมีเงินเก็บจริงๆ
อืม
หรือบางทีอยู่กับบ้านยังอยู่กับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะประหยัดค่าเช่าบ้านไป
ครับ ป่ามีพนักงานที่ขอนอนออฟฟิศไหมฮะ
มันไม่ขอให้มันนอนเลย
ผมแย่ผมแย่
ตึกเรานี่ก็ค้างตึกกันได้
มี
ใช่ใช่ส่วนที่ว่าแบบเราควรจะเลิกสตาร์ทเงินเดือนที่หมื่นห้าหรือเปล่าเนี่ย
เออ
คือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นมาตรฐานจริงหรือเปล่านะครับหมื่นห้าหลังจากที่ไปในรายการ
ครับ
Good Jobs ที่ไปสัมภาษณ์เอ่อ
อ๋อรายการที่
ฝ่ายบุคคลและก็
ครับ
ผู้บริหารในหลาย ๆ บริษัทมาเนี่ยก็พบว่า
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือว่าคนรุ่นใหม่ยุคนี้เนี่ยเปลี่ยนงานกันง่าย
อืม
หมายความว่าเขาพร้อมที่จะมองหาโอกาสใหม่ ๆ เขาพร้อมที่จะย้ายงานทันทีถ้ามีเอ่อมีมีสวัสดิการดีกว่า
ครับ
ครับ
ในทางตรงกันข้าม คุณคาดหวังเงินเดือนเยอะ คุณก็ต้องไปสมัครในที่ที่เขาก็จะคาดหวังอะไรจากคุณมาก มันจะเหมือน demand supply อะครับเหมือนหลักเศรษฐศาสตร์ทั่วไปอะ
อืม
มันย่อมจะเจอกันเองโดยธรรมชาติอะมันก็เลยต้องหาใช่หาให้เจอ
หาให้เจอ
เพราะว่าอันนี้ผมก็ดูเทียบจาก หลายๆคนที่อยู่รอบๆก็ไม่ได้สตาร์ทหมื่นห้าแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่สามารถพูดแทนหลายๆบริษัท
ทุกบริษัทได้
ใช่ที่เขาอาจจะ
อืม
requirement เขาอาจจะต่ำ
ครับ
ครับ
แล้วก็เขาก็อาจจะมีงบประมาณที่ไม่มากที่จะ
อ่า
อืม
ที่จะ
จ้าง
จ่าย
อ
ขนาดนั้น
สูงๆ
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ืม
นี่คุณคุณจุ๋มจิ๋มเลยบอกว่าถึงต้องรับฝิ่นไงครับ
<chuckles>
ใช่อ่ะอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งนะผมผมก็รู้สึกว่าในบริษัทที่ให้สวัสดิการดีๆ
ครับ
ครับ
ให้เงินเดือนเยอะๆเขาก็จะมีกฎระเบียบที่เข้มข้นอย่าไปรับฝิ่นนะในขณะที่บางบริษัทที่อาจจะเป็นบริษัทที่เพิ่งเริ่มต้น
ครับ
ก็อาจจะแบบหลับตาข้างหนึ่งเข้าใจเออ
อืม อ่า
เราก็ไม่มีปัญญาจ้างแพงๆดังนั้นเนี่ยอ่ะได้ฝิ่นได้แต่อย่าให้เสียงานประจำนะ
ครับ ครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้
ของป๋าให้ลูกน้องรับไหมฮะ
พูดอย่างนี้ก็รู้กันหมดเลยครับ
ป๋าหลับตาข้างหนึ่งหรือเปล่า
<laughs>
ที่มานั่งอยู่นี่ผมก็รับฝิ่นอยู่นะตอนนี้
เออก็ใช่ตามหลักตามหลักการก็ใช่
ครับผม
ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยดังนั้นมันมันคือถ้างานประจำหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่ไม่เสียหาย
ครับ ครับ
อืม
งานฝิ่นที่ไปรับเนี่ยไม่ได้ขัดแย้งกับงานที่เราทำอยู่เช่นไม่ได้ไปรับทำคอนเสิร์ตให้บริษัทคู่แข่ง
ขัดแย้ง
ครับ อ่าไกลๆไปหน่อย
หรือคุณคุณไปจัดรายการให้วิทยุรายการอื่นอย่างเงี้ยมัน
<laughs> วิทยุอ่าก็ก็ไม่นะฮะ
มันก็ไม่ควรสมมติถ้าไปแสดงหนังอ่ะอาจจะโอเค
อ่า
ครับ
อ่า
ไม่เป็นไร
มันเคยมีเหตุการณ์แบบที่ไปรับฝิ่นฝั่งตรงข้ามหรืออะไรอย่างงี้ไหมที่ป๋าเคยเจอมามีไหมฮะ
โอ้โห
ใจเด็ดสุภชัยใจเด็ด
เรานั่งอยู่ในตึกแกรมมี่เนี่ยครับ
ครับ
ครับ
เราไม่รู้นะครับยุคที่แกรมมี่ อาร์ เอส ที่แข่งกันแบบรุนแรงนะ
แข่งกันมาอ่า
ที่เราเปิดเพลงข้ามกันไม่ได้อะป๋า
อ่าอ่าอ่า
ใช่แต่ที่ไหนได้ไอ้นักแต่งเพลงเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
<laughs> โอเค
แม่
โอเค
อย่าให้พูดเลยฮะ
เพราะว่าเทป เทปป๋าเต็ดทอล์กที่เป็นเฮียฮออะครับ
ครับ
ที่เขาเล่าเรื่องนี้เหมือนกัน
อ่า
ใช่
อ่า
อ๋อเหรอ
คือคือในที่สุดแล้วมันเหมือนกับว่าคนที่ทำงานเบื้องหลังอ่ะมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นไง
ตอนสมัยนั้นอ่า
ใช่โดยโดยเฉพาะในช่วงที่แบบแต่ก่อนมันโอ้โหซิงเกิลใหม่ออกกันทุกวันแหละยุคแบบวงการเพลงไทยเฟื่องฟูความจริงทุกวันนี้ก็ออกเยอะนะ
ครับ
ออกเยอะฮะออกเยอะฮะ
แล้วก็เพียงแต่ว่าทุกวันนี้คนที่ทำงานเบื้องหลังไม่ได้สังกัดค่ายไงส่วนใหญ่แล้วแบบเป็นเป็นฟรีแลนซ์ดังนั้นจึงรับงานได้ทุกค่ายแต่แต่ก่อนเนี่ย
อื ม ครับ ค่ายใหญ่ๆสองค่ายเนี่ย
ครับ แหมทำเป็นสู้กันอยู่ข้างบนข้างล่างนี่ก็โอ้โหฮะ
อืม
อืม
เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดา
อินไซต์
ครับครับ
ป๋าคิดยังไงกับการทำงานหกวันครับบางที่ทำเสาร์ครึ่งวันหนูมองว่าครึ่งวันก็เซ็ง
อ๋อ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งที่มันจะขึ้นอยู่กับ สภาพงานของแต่ละที่นะครับเช่นเช่นสมมุติว่าอย่างงานของแผนกที่ผมดูแลอยู่ในการทำคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
ครับ อืม
วันที่หนักเนี่ยก็หนักไปเลยอ่ะเช่นวันที่มีอีเวนต์เนี่ยคือเรียกว่าไม่ได้นอนกันเลยอย่างอย่าง
อืม ครับ ใช่ใช่
อืม
Big Mountain เนี่ยคือสองวันสองคืนต้องต้องจัดกะกันนอนอ่ะไม่
อืม
อืม
ฉะนั้นงานมันเดินไม่ได้
อืมอืมสลับกันนอน
ใช่แต่
รวมถึงก่อนหน้าด้วยที่ต้องเตรียมงาน
ใช่ช่วงที่เตรียมงานใกล้ๆแต่สมมุติว่าก่อนหน้านั้นนานๆเนี่ยช่วง
ครับ
pre-pro นานๆเนี่ยบางวันนี่ว่างเลยมันบอกไม่ได้หรอกว่าเอ๊ะมันควรจะทำงานห้าวันหรือหกวัน
อืม
ครับ
หรือเลิกงานเวลาไหนคือสมมติงานธนาคารอย่างเงี้ยมันมีเวลาเปิดปิดเป็นเวลา
ครับ
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยหรือบางทีเขาต้องเปิดวันเสาร์เพื่อให้บริการกับลูกค้าที่ไม่สะดวก
เผื่อในห้างหรืออะไรอย่างนี้
ใช่นะซึ่งซึ่งเขาก็จะมีเวลายืดหยุ่นหรือว่าสวัสดิการที่ที่แตกต่างกันไปนะสำหรับผมแล้วเนี่ยผมผมกลับรู้สึกอย่างนี้นะข้องใจอันหนึ่งก็คือทำไมมันต้องหยุดเสาร์อาทิตย์
ครับ ครับ
อ้าว
พร้อมกันหมด หมายหมายความว่าจริง
อ๋อ
ๆ แล้วบางบริษัทมันหยุดวันพุธ
ไม่จำเป็น
พฤหัส
จันทร์อังคารได้ไหมอ่ะ
ได้ไหม
อืมไปหยุดกลางสัปดาห์ก็ได้
มันมันทำให้กระจายรถมันติด
ความหนาแน่น
อ๋อ
น้อยลง
อ่า
อ๋อ
แต่แต่ว่าอันเนี้ยผมผมรู้สึกว่าบางทีมันมันยืดหยุ่นได้หลายแบบอะมันไม่ใช่แค่เรื่องจะทำงานห้าหรือหกวันนะอะอย่างฝรั่งเนี้ยเราเราได้ยิน
เออฝรั่งเขาหยุดนะเสาร์อาทิตย์
เออแล้วแต่เหมือนกันครับ มีฝรั่งที่ทำงานหกวันก็มีมีฝรั่งที่ทำงานห้าวันก็มี
อืม หรือทำครึ่งปีแล้วหยุดอีกครึ่งปีก็มี
ใช่หรือแบบว่า
เออฝรั่งส่วนใหญ่เป็นแนวแบบว่า
พักร้อนทีเป็นเดือนๆอย่างเงี้ยมัน
เออเขา
ซึ่งซึ่งผมว่ามันก็ดีไปอีกแบบนะมันมีมันมีเวลาชาร์จแบตแบบนานๆแต่แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงานด้วยเพราะว่าบางลักษณะงานหยุดไปห้าเดือนอย่างเงี้ยกลับมามันก็
ครับ อ่าก็ถูก
ต่อ
ไม่
เหมือน
ไม่ติด
ได้แล้ว
เริ่มต้นใหม่อ่ะเออ
แต่เหมือนมีบางบริษัทที่ให้เลือกเองก็มีนะป๋าว่าอยากหยุด
อืมก็จริงฮะ
อยากหยุดเมื่อไหร่ใช่ไหม
วันไหน ใช่ครับ
อืม
อ่า
ไม่ต้องเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ได้ก็เป็นจันทร์อังคารก็ได้แล้วแต่ก็มี
เวลางานเท่าเดิม
อ
ใช่
อันนี้ก็มีเหมือนกันเราเราเรียกว่าฟรีแลนซ์ฮะก็
่า
ครับ
อืมอืมอืม
คือฮะไม่มีงานมันก็หยุดไป
ขอโทษครับ
<laughs> ครับผม
ครับ
ขอโทษป๋าครับ แล้วก็มีบางคนที่แบบว่าอ่ะในยุคสมัยนี้ผมว่าต้องมีคนที่ทำงานทำหนักมาก
อืม
อืมอืม
กลัวเฮ้ยวันหนึ่งอาจจะต้องโดนออกหรือเปล่าหรือว่ามีคนมาแทนเราทำงานหนักทำงานหนักทำงานหนัก
อืมอืม
อัดอัด
จนมีคำพูดที่ปลอบตัวเองว่า
อืม
ทำไปก่อนดีกว่าดีเออมีแรงก็ทำไป
มีแรงก็ทำไปก่อน อ่ามีแรงก็ทำ
อืม
ดีกว่าไม่มี
ไป อ่า
อืม
ป๋ามองเรื่องการทำงานหนักแบบนี้ว่ายังไงบ้างฮะ
ผมเป็นคนชอบทำงานไงผมผมเลยรู้สึกว่าอย่างช่วงที่แบบ
อ่า
work from home เยอะๆเนี่ย
อืม
ผมมันมีบางช่วงแล้วมันห่อเหี่ยวมากอะผมรู้สึกแบบ
เบื่อ
เออประชุมออนไลน์มันเหมือนมันไม่ได้มาทำงานอย่างอย่างอย่างช่วงนี้เริ่มกลับมาทำงานบ่อยขึ้นเกือบ
ครับ
ครับ
ฮะ
ตอนนี้ก็เข้าออฟฟิศเกือบจะทุกวันเนี่ย
ฮะ
อืม
ก็ก็รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งใช่ใช่คือ
เหรอ
เหมือนได้เจอคนนะป่ะเนาะได้แบบปฏิสัมพันธ์
ได้เสพการทำงานนะเนาะชอบ
ทำนองนั้นอะไม่งั้นมันมันห่อเหี่ยวอะแต่แต่ก็เข้าใจไงแต่ว่าอย่างงานอย่างเรามันไม่เหมือนกับงานแบบบางแบบมันโอ้มันต้องใช้แรงงานมันทำ
อื
อ่า
ทุกวันมันเหนื่อยเกินไปบางทีก็เข้าใจได้มันก็ต้องมีพักผ่อนคือผมจะชอบคำพูดของ
ม
ผู้สมัครผู้ว่ากทมคนหนึ่งอะครับคือคุณชัชชาตินะขออนุญาตเอ่ยชื่อก็แล้วกันเพราะว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องการหาเสียงอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับครับ
อ่า
ครับผม
คุณชัชชาติเขาบอกว่า อย่าไปให้ความสำคัญกับ passion มาก
อืม
passion ของการทำงาน
อ่า
บางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีได้ทำงานที่ตัวเองรักไง
ครับ
อ่าอ่า
ก็ถูกครับ
คือใครได้ทำงานที่ตัวที่ตัวเองรักจงดีใจ
ก็โชคดีไป
อืมอืม
แล้วก็ใส่ให้เต็มเลย
อ่า
อืม
อ่า
แต่ถ้าเกิดไม่บังเอิญคุณไม่ได้โชคดีแบบนั้นเนี่ยซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีเนี่ย
อืม
ครับ
ก็ยังต้อง ทำงานอยู่ดีนะเพราะ
อืม
อืม
ว่าการทำงานมันทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้อะ
หาเลี้ยงชีพ
อ่า
อืมอืม
มันคืออาชีพของเราในที่สุดมันมันกลับมาตรงที่ว่าเหตุผลที่ทำให้เราต้องทำมันคืออะไรอะ
ครับ
อืมอืมอืม
อืม
ถ้าคุณเลือกได้ที่จะไม่ทำหรือถ้าคุณเลือกได้ที่จะหางานเบาๆก็แล้วกันคุณมี
อืม
คุณสมบัติที่จะเดินไปสมัครที่อื่นได้เปลี่ยนงานได้ก็ก็จงทำแต่บางคนมัน
ครับ อืม
อ่า
ไม่ได้โชคดีแบบนั้นอะแต่ยังไงก็ตามทุกอย่างมันอยู่ที่ความพอดีอยู่ดีนะหนักที่ว่าเนี่ยมันหนักแค่ไหนมันมันหนักจนสุขภาพย่ำแย่มันก็
อืม
มันก็ไม่คุ้มอยู่ดี
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
อืมอืม
โอเคถ้าเลือกได้ก็เลือกแต่ถ้าเลือกไม่
ครับ
เอาให้พอดีพอดีอะเนาะ
ได้ก็ก็เออ
อืมใช่
ส่วนใหญ่มันมักจะเลือกไม่ได้ไง
อืม
ส่วน
ใช
ใช่ครับ
ใหญ่มัน
เออ
่
ใช่
เออ
เหนื่อยหมดนะเหนื่อยทุกคน
อืม
เหนื่อยหมดใช่
เหนื่อยหมดเหนื่อยหมด
อันนี้คืออะไรนี่คือบ่นหรือ
ไม่ไม่บอกว่าบอกบอกภาพรวมว่าเฮ้ยทุกคนมันเหนื่อยนะ
มันดูออกอย่างนั้นเลยเหรอครับ
อ่า
หรือจะพักหรือยังไง
เออ
อันนี้พี่โรดฝากป่ามาป่ะไม่รู้นะ
เคยลองพักแล้วครับป๋า
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ซึมเหมือนกันครับ
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss